สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Laksamon ชาแนลนะคะ วันนี้ Laksamon ก็จะพาเพื่อนๆมาเอาหินที่โรงโม่หินทรัพย์ไพรวัลย์นะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ นี่คือเส้นทางไปโรงโม่หินทรัพย์ไพรวัลย์นะคะ เพื่อนๆ เรามากับฝนนะคะวันนี้ ที่นี่นะคะเขาจะทำเกี่ยวกับเกษตรกันนะคะ ก็จะมีสวนไร่อ้อยเนาะ เป็น เป็นไร่อ้อยซะมากกว่า แล้วก็มียางพารา แล้วก็ปลูกมันนะคะเพื่อนๆ อยู่ข้างทางนะคะ ทางก็จะมีหลุมมีบ่อนิดนึงนะคะ เพราะเรามากับสายฝนค่ะวันนี้ ทุลักทุเลนิดนึงค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ
ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปใส่หินที่
บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะวันนี้แดดไม่มีเลยค่ะ
ซับไพวันนะครับ
บรรยากาศดีมาก ฝนก็ตกปล่อยๆค่ะวันนี้
ทางไปลงโม่แล้วก็ครับ แดงจึงครึงเลยครับ
เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
ภาพเราเป็นอะไรต้นกล้วยด้วยนะครับ โอ้มีกองกองไม้ด้วยนะครับแดงจึง
เราก็ขับมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จะมาถึงสามแยกด้านหน้านะคะเพื่อนๆ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายลงไปนะคะ
หน้าอ่าง
เรายังไม่ถึงกันนะคะ
คำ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 
ยังอีกไกลค่ะ ยังอีกยาวไกล กว่าจะถึงโรงโม่นะคะ
เรียกง่ายๆว่ารพสตนะครับ
นี่ค่ะเลี้ยวซ้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ
โอ้รถงามมาแล้วนะครับตอนนี้รถงามไปขึ้นมอแล้วครับ
ช่วงนี้รถก็รถพ่วงก็ทยอยออกมาเรื่อยๆค่ะ นี่คือ เอ่อ เนิน เนินสูงนะคะ อ่า สำหรับรถพ่วงรถหนักเลยนะคะขึ้นได้ก็ขึ้น
รถโตโยต้านะครับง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 ับ
ขึ้นไม่ได้ก็ถอยหลังค่ะ เรากำลังสายจวดนะคะ สายจวดกำลังจะไปเอาหินแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ระยะทางอาจอาจจะไกลนิดนึงนะคะ เพราะว่ากว่าจะไปถึงโรงโม่หิน เพราะว่าทางเลี้ยวเยอะมาก ช่วงนี้เราก็เลี้ยวมาได้พักนึงแล้วนะคะ เราก็จะมีเลี้ยวขวาอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทางเข้าโรงโม่หินกันแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ไปกันค่ะ
เราต้องบีบแตรเพราะว่าให้ยายแอบนะครับ เพราะว่ายายจะไม่แอบครับ
แอบ
แอบ
พอ ยายเราไม่แอบ แปรน้ำเน่
แอบก็คือหลบข้างทางนิดนึงนะครับนะครับเราจะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าไปโรงโม่แล้วนะครับ เข้าไปอีกประมาณสามกิโลครับ ก็จะฮอดเราเราจะเลี้ยวสวนรถงามนะครับเลี้ยวสวนรถงามเอฟ ป่ามันนะครับ อันหัวห้องวัดนะครับ มีคนย่างนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังมาดูโฉนดที่ดินกันนะครับว่าทำอะไรกันนะครับ อันไหน
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงโม่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็กำลังจะขับไปตรงที่ชั่งน้ำหนักนะคะ
ยังก็
ชั่งน้ำหนักรถเบากันค่ะก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะเพื่อนๆ
มันเพราะว่าเนี่ยเขาจะได้แลกเสียผ้า
นี่ก็คือ
ลูกสุดหนึ่ง ค่อยเสีย
ด้านหน้าของทางเข้าโรงโม่หินทรัพย์ไพวันกันนะคะ
พื้นหนึ่ง คุณกับเสียอีกพื้นหนึ่งครบพอดีเลย เสียสุดท้ายนะ
ด้านหน้าของ Laksamon นะคะ ก็จะเป็นที่ เขาเรียกว่าลานจอดรถพ่วงแล้วกันเนาะ เป็นลานจอดรถนะคะ
นี่เรากำลังขึ้นจะขึ้นไปใส่หินนะครับ
เพื่อ ที่จะให้รถพ่วงมาจอดอยู่ด้านนอก จะได้ไม่แออัดกันนะคะเพื่อนๆทุกครั้งนะคะจะมีอีก
นะครับเขามูนู้ หลังป่านั่นนะครับ
อ่า จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่
นะครับคือโรงโม่ทรัพย์ไพวันนะครับ
เอ่อมันคับแคบเนาะ เขาก็เลยขยับขยายสถานที่จอดรถให้กว้างมากขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ตาชั่งแล้วนะคะ
ไม่ค่อยมีนะครับ
ตาชั่งรถนะคะ เพื่อที่เราจะชั่งรถเบากันนะคะเพื่อน
ตรงนี้เขาก็ได้ยินกันหมดแล้วนะครับ
ๆชั่งรถเบาเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปด้านบนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ด้านบนกันแล้วกันนะคะเพื่อนๆ มาทำอะไรครับ วันนี้เรามาทำอะไร เรามาลงโม่หินใช่ไหม ใช่ไหมครับ เรามาเอาหินอะไรนะ วันนี้ได้อะไร วันนี้มาได้อะไร ได้นมหนึ่งกล่องนะคะ วันนี้มาซับไพวันเนาะ ก็เลยมาแลกของนะคะ เป็นคนละครึ่งนะคะ คนละครึ่ง ได้นมหนึ่งกล่องแล้วก็แพมเพิร์ส แพมเพิร์สสองห่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โรงโม่แล้วนะคะ ก็คือด้านหน้าเรานี่เอง เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านในนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปด้านในนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านในค่ะ
ไอ้มันยังพากันยังต้องนั่งต้องต้องนั่ง ดูสันดูสัน
ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ รถเยอะมากค่ะ นี่ก็คือด้านในของโรงโม่หินทรัพย์ไพวันนะคะ ก็จะมีรถพ่วงหลายๆคันนะคะ ก็จอดรอหินกันนะคะ เพื่อนๆ เยอะมากวันนี้ แต่เราไม่รู้นะคะว่าจะไปเอาหินอะไร ไปเอาหินอะไรคะ
สามแปด
อ๋อ สามแปดนะคะ มากับ เอฟ ซี ตัวยงสายจวดนะคะ นี่ก็คือกองหิน กองกองหินเยอะมากค่ะ
ในเมื่อรถ รถจอดอยู่นี่เรา นำตรงนี้เลยแล้วกัน
โอ้ย
พ่อจะตรงนี้แหละเพราะว่ามันจะได้ออกไปได้เลย สามแปด
หินกองใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวดูบรรยากาศไปด้วยกันเนาะนี่ก็คือบรรยากาศด้านในนะคะ
สามแปด
เรามาเอาหินสามแปดนะคะ
สามแปด
นี่ค่ะรถพ่วงก็จอดรอหินกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อันนั้นอันนั้นที่จอดรอจอดท่าก็คือหินสามสี่
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ Laksamon ด้วยนะคะเพื่อได้ชมคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะขอบคุณมากนะคะ